ค่ะ ไฮ รีสอร์ท
วีรันดาไฮรีสอร์ท
โอ้ เขามีหลายโซนเหรอคะ
อันนี้เป็น resident
อ๋อ
resident ครับผม
อ๋อ นี่ก็คือเขามีบ้านอยู่ตรงนี้เหรอ
มีว่างอีกไหมคะเนี่ย
ใช่
Resident
ครับผมสนใจ
โอ้ตาย
อ้าว
สอบถามข้างในได้
แล้วยังมีแย่ละ
ถึงแล้วอ่ะทางเข้า
มาแล้วค่ะวีรันดา โอ้สวยจังเลย เดินข้ามน้ำไปเหรอคะ
เดินอ้อมซ้ายไปค่ะ
อ๋อ
ซ้ายหรือขวาแล้วแต่
ซ้ายหรือขวาก็ได้
ถนัด
โอ้ความกว้างใหญ่ไพศาลของที่พักนะคะ อุ้ยข้างบนนะเขามีสระว่ายน้ำใช่ป่ะพี่ส้ม ใช่ โอ้โห สวยจังเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไหนคะ Welcome drink
เป็นน้ำลิ้นจี่
รู้ได้ไง
น้องเขาบอก
จีอะไร <laughs>
หลอดเนี่ยคือทำมาจาก
ตะไคร้
ตะไคร้
ตะไคร้จ้ะ ตะไคร้จืด
ตะไคร้หอม
หอมไหม
ของน้ำลิ้นจี่จริงๆ
บริเวณล็อบบี้ของวีรันดานะคะ เราทำการ check in เรียบร้อย ไปกันต่อค่ะ
กำลังจะไปไหนนะไปห้องพัก
ไปห้องพักค่ะ อยู่
ห้องอะไรตอนนี้
301
301นี่เราจะมีรถกอล์ฟบริการไปส่งถึงห้องพักนะครับ
เขาบอกว่า 24 ชั่วโมง
อืม
จะไปไหนตอนดึกๆดี
ตี 2
ถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปได้ศาลาวัดนะครับ ล็อบบี้ด้านในได้เลยนะครับ
ครับ
ครับส่วนศาลาตอนนี้ของเราจำลองมาจากศาลาวัดส้มเสียนนะครับผมวัดส้มเสียนก็จะอยู่จริงๆจะอยู่ด้านล่างนะครับตรงสี่แยก ส้มเสียนด้านล่าง
อ๋อ
ที่เขาถ่ายละครเรื่องผีจากประลองกันนะครับ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่ ระเบียงชาก็คือเราสามารถเดินทะลุตรงนี้ไปฟุบฟุบลอดใต้สระแล้วก็ไปฝั่งนู้น
ใช่ก็ถือแบบ ใช่
มาแล้วนะคะ ห้องพักของเรา อ้าว นี่ นอนนี่เหรอคะ
นอนในนี้ค่ะ
อาบน้ำยังไงเนาะปิดได้
ปิดได้ปิดได้เนี่ยมี
โอเค
นะ
ขอบคุณครับปิดเปิดได้ครับผม
ครับ
ค่ะ เรากำลัง งงกับ
มีห้องน้ำห้องน้ำอยู่นี่
อ๋อ
ห้องน้ำสามารถสไลด์ปิดได้ครับผม
โอเค
บานไม้สามารถสไลด์ขึ้นได้เลยนะครับ
โอ้ย โอ้นี่เตียงอุ้ยนี่น่ารักจังเลย โซนทำงานของพี่ส้ม ไม่ได้เอาคอมพิวเตอร์มา
ครับ slipper มันสามารถสวมได้สวมไปข้างนอกได้ ยังมีแบบนี้แบบเดียว
แบบเดียว
ใช่
โอ้
ใช่ครับ ส่วน ก็จะมีร่มให้ลูกค้ายืมนะครับ มีเชือกมีแป้นให้ยืม
ค่ะ
ครับ แล้วก็ประตูบาน ข้างในสามารถสไลด์ซ้ายขวาได้ครับด้านนอกบานนี้สไลด์หยิบนะครับเอาไว้
โอ้เตียงเด็กเตียงเด็กอยู่นี่ เตียงลูก
สไลด์กลับมา ได้ครับส่วนมินิบาร์ครับ น้ำดื่มขวดแก้วของเราจะมีลูกค้านะครับ ขอบคุณนะครับไม่พอ
นี่เป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ ไม่ได้เอาบับเบิ้ลมา ห้องน้ำออกโทนสีดำหินแกรนิตนะคะ อุปกรณ์อเมนของที่นี่นะคะ มีผงซักฟอกด้วยเขาจะให้เราซักอะไรหนอ มี sewing kit เผื่อเราเสื้อขาดนะ shower cap มีหวี มี razor ด้วย vanity set แล้วก็แปรงสีฟัน แล้วก็ใช้อุปกรณ์อันนี้ body lotion ของทานนะคะ หอมไหมเนาะ อุปกรณ์อาบน้ำนะคะของทานมีทั้งแชมพู conditioner แล้วก็ shower gel เดี๋ยวให้พี่มดดมหน่อยหอมไหม ลืมดู ลืมศึกษาเลยว่าที่นี่เป็นอย่างไร
หอมไหม
หอม อันนี้กลิ่นแบบยาสระผมกลิ่นแบบ
ตะไคร้ไหม
ใช่เอาพี่โมรู้ได้ไง
แล้วเธอลองทา body lotion สิหอมไหมเนาะ
เดาเอาว่าน่าจะเป็นกลิ่นตะไคร้
ข้างหลังขวดข้างหลัง body lotion น่ะ
เดี๋ยวดิ
เมื่อกี้พี่มดใช้อะไรอ่ะ
ยาสระผม
เมื่อกี้ใช้ยาสระผม
ล้างมือ
ใช้กันทำไมไม่ใช้สบู่
ดมเฉยๆอ๋อ
อ๋อหอมหอมนั่นคือกลิ่นตะไคร้
เป็นกลิ่นตะไคร้ทั้งหมด วันนี้ เมื่อสักครู่นะคะ มีกิจกรรมสันทนาการเล็กน้อย เราได้ทำการ lucky draw จับฉลากเตียงนอนไปเรียบร้อยนะคะ
ซึ่งพี่โมเสียสละให้เพื่อนไม่เห็นเพื่อนเหนื่อย
เนื่องจากพี่ส้มเนี่ยเขาเป็นคนขับรถเขาก็เลยได้นอนเตียงนี้นะคะ
คนขับรถ
บุญกุศล สมนำพา
นำพา น้อมนำ
ส่วนคุณนกก็ถึงแม้คุณนกจะจับฉลากได้ที่1นะคะ เป็นคนเลือกเตียงแล้วก็เราไม่ได้เลือก
พี่มดก็เสียสละ
the best ให้นะ เอา the best ให้พี่ส้ม แล้วเรานอนเตียงนี้ ส่วนพี่มดรอบนี้พี่มดเขาเสียสละนอนเตียงล่างนะคะ
เสียสละนอนเตียงละ
เพราะว่าเตียงมันค่อนข้างสั้น มันจะพอดีตัว อ่ะ เรา
สละ
ไปดูวิวด้านนอกกัน เขามี ไร่ชา มีเก้าอี้
แดดเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้แดดไม่มี
อ๋อแต่ถ้านี่มันเหมือนว่ายน้ำได้
น่าจะเป็นแบบ สระให้มันดูสวย น่าจะเป็นสระให้ดูสวยเฉยๆนะ เอ๊ะ ไม่น่าว่ายได้นะพี่มดมันดูมืดดำ แล้วก็ ด้านนู้นเป็นวิวไร่ชานะคะ เดินไปไร่ชาได้ มีร้านอาหารตอนนู้น บรรยากาศ ภายในวีรันดานะคะ เขาก็จัดห้องพักเป็นเหมือน step ลดหลั่นน่ะ แล้วทุกห้องมันดูมีความเป็นส่วนตัว ก็จะไม่เจอ เปิดมาไม่เจอใคร
เอตรงอิฐตรงนั้นน่ะไม่ต้องไปกำแพงเมือง
กำแพงเมืองดูร้อน อันนี้เขาทำให้เหมือนเก่า แต่จริงๆก็ทำใหม่ ดูร่มรื่นนะ สบาย
มาถ่ายรูปตอนเช้า
บริเวณสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ห้องอาหารเช้า ต้นไม้สองสามต้นนี่สวยชนะ บริเวณด้านล่างของรีสอร์ทนะคะ ตรงนั้นก็คือล็อบบี้ที่สวยๆ แล้วก็เป็นห้องพัก ก็คือเขาจัด layout จนมันมองไม่เห็นกันนะ ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน อยู่ในเหมือน
ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ใช่ จริงๆมันก็อยู่ใกล้ๆกันหมด เราเดินชมวิวกันต่อนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินลงไปข้างล่าง ข้างล่างก็ดูสวยดีนะเนี่ย ดูแบบ โอ้ มีแค่เราหรือเปล่าที่มาเดินเนี่ย คนอื่นเขาไปไหนกันหมด ที่นี่ต้นไม้เยอะมากเลยเนาะ
มาสัมผัสธรรมชาติ
<laughs> หน้าตาเฟกยิ้มแย้ม โอ้ อันนี้ก็คือเมื่อกี้ที่เรานั่งรถผ่านมา บรรยากาศชิลๆภายในรีสอร์ทนะคะ เราก็มานั่ง ชมธรรมชาติ สดชื่นไปได้เรื่อยๆ เขามีสวนชา สวนต้นชาจำลองอยู่แถวนี้ด้วย แล้วก็เป็นห้องอาหาร เป็นอาหารเย็นนะคะ เราพามาดูด้านขวานี้ก็คือเป็นห้องพักทั้งหมดเนาะ มีอาคาร 1 2 3 อะไรอย่างงี้เนาะ
ตรงนี้สวย แปลกดีเป็น ปูนโบราณ
เขียวขจีมากนะคะ ไงระเบียงชาก็คือเป็นไร่ชา ตอนเช้าน่าจะอากาศดี เดี๋ยวตอนเช้ามาเดินเล่นกันอีกทีดีกว่า บรรยากาศยามเช้าที่วีรันดานะคะ เมื่อคืนเรามา จากุซี่ตรงนี้ด้วยนะ แต่พี่ส้มน้ำแรงดี บุ๋งบุ๋งบุ๋ง นี่เธอดูอุโมงค์นี่ดูแบบ เรากำลังเข้าสู่โซนธรรมชาติป่าเขาไฟ ยามเช้าของที่นี่นะคะ สดชื่น ไหนตรงไหนดีคะ อ๋อ โอ้ยแล้วมีละแบบน้ำค้างอยู่ปลายยอดหญ้านะ ที่เราเดินเดินอยู่เนี่ย ก็คือเขามารดน้ำต้นไม้เมื่อเช้า <laughs> มันเลยมีความเปียก บรรยากาศยามเช้านะคะ ดูเงียบสงบ เสียงเมื่อเช้าเสียงจิ้งหรีดดังมากนะ จิ้งหรีดหรือตัวอะไรไม่รู้อะ ดังแบบดังมาก ไปเดิน อู้ อันนี้แบบเขาทำมาให้พอดีย่างก้าว ของคนปกติ ถ้าเราขาสั้นอาจจะก้าวไม่ถึง
มากันที่ลายอาหารเช้าของที่นี่นะคะ ปาท่องโก๋น่ากินมาก มีทั้งนมข้นหวาน แล้วก็ สังขยาใบเตยนะคะ แล้วก็ station ไข่ของที่นี่มีเมนูไข่หลากหลายเนาะ ไม่ใช่แค่ออมเล็ต มีไข่ของแบบอินเดียด้วย มาดูกันต่อที่เมนู breakfast นะคะ มีทั้งเบคอน ไส้กรอก แฮมเนาะ
ไข่พะโล้
แล้วก็ที่สำคัญไข่พะโล้ที่นี่อร่อยมากนะคะ
เออไข่พะโล้ดูน่ากินมาก
วันนี้เราเปลี่ยนจากออมเล็ตมากินไข่พะโล้บ้าง รสชาติดีเลย
ไข่พะโล้เต้าหู้
ต่อมาเป็น station ขนมปังนะคะ ที่นี่ก็มีขนมปังหลากหลายแหละ แล้วก็มีพวกสลัดที่เป็นแบบพอดีคำเนาะ อร่อยดีค่ะ แล้วก็ station ผลไม้ ก็เป็นผลไม้ไทยๆนะคะ แตงโมอร่อยมาก แล้วก็ตรงนี้ มีลำไยด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็น station นมนะคะ ก็มีซีเรียลสำหรับเด็กๆ แล้วก็มูสลี่ มุมเด็ดของที่นี่นะคะ ก็หนีไม่พ้นการรับประทานอาหารเช้าริมสระว่ายน้ำนะคะ ด้านหลังเราก็จะเห็นภูเขาด้านหลัง แล้วก็จะมีเจดีย์สีขาวด้านหลังนะคะ ที่เป็นโลหะปราสาท เพื่อนๆสามารถไปติดตาม การไปมูของพวกเราได้นะคะ
บริเวณล็อบบี้ของวีรันดานะคะ ก็จะมี เรียกว่าเป็นจุดขายของที่นี่เลยนะ ตรงเป็นเหมือน ล็อบบี้แบบตกแต่งด้วยไม้สานนะคะ แล้วมันดูสวยมากอะ
โอ้ดี
อลังการ
สอง
สามารถมานั่งถ่ายรูปแบบพี่คนนี้เขาก็ได้ เขาก็ยังถ่ายรูปไม่จบไม่สิ้นนะคะ ด้านนี้ก็คือมุมที่ เราเดินไป ด้านล่างซ้ายเป็นไลบรารีนะคะ แล้วก็เดินไปที่ ห้องอาหารระเบียงชาด้านนู้น ตอนนี้พนักงานเขากำลัง ตัดหญ้าถอนหญ้ากันอยู่ คึกคักทีเดียว
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วมาติดตามพวกเราไปเที่ยวกันต่อในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ